สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมูนีเราะห์ กะลูแป รหัสนักศึกษา 406310013 สาขาการศึกษาปฐมวัยห้อง1ค่ะ เด็กปฐมวัยนะคะ หมายถึงเด็กที่มีช่วงอายุระหว่าง 3-5 ปีค่ะ พัฒนาการของเด็กในแต่ละช่วงอายุนะคะ อาจจะเร็วหรือช้ากว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้ การพัฒนาจะเป็นไปอย่างการอบรมเลี้ยงดูเด็กค่ะ ปฐมวัยนะคะจะมีความสำคัญอย่างมากค่ะ เนื่องจากเป็นวัยที่ต้องการเรียนรู้ในสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเด็กค่ะ ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 เป็นการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 5 ปี ซึ่งการจัดการศึกษาดังกล่าวนะคะ จะมีลักษณะพิเศษที่แตกต่างไปจากระดับอื่นๆค่ะ ทั้งนี้เพราะเด็กในวัยนี้นะคะ เป็นวัยที่สำคัญต่อการวางรากฐานบุคลิกภาพและการพัฒนาทางสมองค่ะ การจัดการศึกษาสำหรับเด็กปฐมวัยในวัยนี้นะคะ จะมีชื่อเรียกต่างกันไปหลายชื่อค่ะ ซึ่งแต่ละโปรแกรมนะคะ ก็จะมีวิธีการและลักษณะในการจัดกิจกรรม ซึ่งมีจุดมุ่งหมายที่จะช่วยให้พัฒนาเด็กในรูปแบบต่างๆ การจัดการศึกษาปฐมวัยนะคะ ควรมีส่วนช่วยในการให้เด็กเกิดพัฒนาการและเกิดการเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่ค่ะ บริบทพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้นะคะ บริบทพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้อยู่ร่วมกันแบบสังคมพหุวัฒนธรรม และมีสถานการณ์ความไม่สงบชายแดนใต้ในบางพื้นที่ค่ะ ส่งผลกระทบต่อเด็กปฐมวัยทั้งทางตรงและทางอ้อม เพราะเด็กจะต้องเผชิญกับสภาวะต่างๆ เช่น สภาวะทางจิตใจ สภาวะความปลอดภัยเด็ก และสภาวะความตึงเครียด ก็จะส่งผลต่อพัฒนาสมองและการพัฒนาพฤติกรรมเด็กทำให้เด็กเกิดความก้าวร้าวและความรุนแรงได้ค่ะ การพัฒนาเชิงพื้นที่นะคะ การพัฒนาเชิงพื้นที่เป็นการบริหารจัดการในแนวใหม่ที่ดำเนินการจากราก การบริหารจัดการแนวใหม่ที่ดำเนินจากฐานรากขึ้นสู่ข้างบนเป็นส่วนสะท้อนว่าแนวทางในการให้ชุมชนได้รับประโยชน์จากการปฏิบัติราชการของรัฐอย่างแท้จริงนั้นควรเป็นอย่างไร หรือผู้ดำเนินการรับฟังเสียงจากประชาชนและชุมชน ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ท้าทายของคนที่ทำงาน ซึ่งจะต้องแสวงหาวิธีการสนับสนุน สร้างองค์กรความรู้ในมิติต่างๆ และเน้นการส่งเสริมความเข้มแข็งของชุมชน โดยใช้การวิจัยเป็นเครื่องมือค่ะ เพื่อที่จะบูรณาการในระดับชุมชนหรือพื้นที่ จึงเป็นแนวทางใหม่ที่เรียกได้ว่าเป็นการทำงานแบบฐานรากขึ้นสู่ฐานบนค่ะ จึงเป็นแนวทางใหม่ที่เรียกได้ว่าเป็นการทำงานแบบฐานรากขึ้นสู่ข้างบนค่ะอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามนะคะ การสกัดความต้องการอันหลากหลายของชุมชนออกมาเป็นงานในระดับที่คณะทำงานมีศักยภาพเพียงพอที่จะตอบสนองได้เป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จข้างต้นค่ะ บวกกับการชี้นำให้ชุมชนตั้งอยู่ในวิถีอันควรนั้นเป็นจุดร่วมระหว่างคณะทำงานที่จะต้องตกลงกับชาวบ้านให้เข้าใจว่าเราไม่ได้สามารถให้ได้ทุกอย่างที่ชาวบ้านต้องการ แต่เราจะให้ได้ในสิ่งที่ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจจากชาวบ้านหรือชุมชนมาร่วมกันก่อให้เกิดและสร้างให้มีขึ้น และรักษาให้ยั่งยืนโดยคนในชุมชนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคือกระบวนการเรียนรู้ กระบวนการเรียนรู้หมายถึงการดำเนินการอย่างเป็นขั้นตอนโดยการใช้วิธีการต่างๆที่ช่วยให้บุคคลเกิดการเรียนรู้ กระบวนการเรียนรู้หรือ learning process นะคะมีกระบวนการเรียนรู้จะมีความสำคัญยิ่งกว่าผลผลิตของการเรียนรู้ค่ะ เพราะกระบวนการเรียนรู้ที่ดีนะคะ จะนำไปสู่ผลผลิตการเรียนรู้ที่ต้องการ แต่ไม่มีผลผลิตของการเรียนรู้ใดที่เกิดจากกระบวนการเรียนรู้ที่ขาดประสิทธิภาพค่ะกระบวนการเรียนรู้เป็นหัวใจของการเรียนรู้ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต กระบวนการเรียนรู้ที่ดีนะคะ จะช่วยให้ผู้เรียนรู้จริง รู้ชัด และสามารถนำความรู้ไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างสร้างสรรค์ เป็นรากฐานของการเป็นนวัตกรต่อไปค่ะ การพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ จะต้องเป็นการพัฒนาที่ก่อให้เกิดความสมดุล หรือมีปฏิสัมพันธ์ที่เกื้อกูลกันในระหว่างมิติต่างๆ ทางด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง วัฒนธรรม จิตใจ รวมไปถึงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ อันเป็นองค์ประกอบที่จะรวมกัน หรือองค์รวมในการทำให้ชีวิตมนุษย์นั้นสามารถอยู่ดีมีสุขทั้งสำหรับคนในรุ่นปัจจุบันและในรุ่นอนาคตค่ะ จากการลงฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูนะคะ ปัญหาที่พบเจอในพื้นที่คือในเรื่องของภาษา และได้พูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนที่ลงฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูในโรงเรียนอื่นๆที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดเดียวกันนะคะ ก็จะได้เจอปัญหาของภาษาเช่นเดียวกันค่ะ จากงานวิจัยได้สืบค้นให้ค้นพบว่าสภาพการจัดการประสบการณ์เรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัยที่ใช้ภาษาไทยเป็นภาษาที่2และแนวทางในการพัฒนาสื่อผสม2ภาษา กรณีศึกษาจังหวัดนราธิวาสนะคะ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาระบุว่าพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ของประเทศไทยมีเอกลักษณ์ทางภาษา ซึ่งชาวไทยมุสลิมในพื้นที่ชายแดนใต้ร้อยละ 83 ใช้ภาษามาลายูในการติดต่อสื่อสาร แต่โรงเรียนสายสามัญของกระทรวงศึกษาธิการจัดการเรียนการสอนและใช้สื่อการสอนเป็นภาษาทางการหรือภาษาไทยทั้งหมดทำให้เด็กในพื้นที่ที่มีภาษาแม่เป็นภาษามาลายูและมีภาษาไทยเป็นภาษาที่สองต้องปรับตัวอย่างหนักเพื่อให้สามารถเข้าถึงการศึกษาได้ค่ะงานวิจัยชิ้นนี้นะคะยังชี้ด้วยว่าการเรียนภาษาที่สองให้เหมือนกับเป็นภาษาแม่นั้นกระทบต่อการเรียนรู้ในหลายๆวิชาทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของเยาวชนใน3จังหวัดชายแดนใต้ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานและต่ำที่สุดในประ เทศค่ะ จึงได้ตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาเด็กปฐมวัยด้วยการส่งเสริมการใช้ภาษาแม่และภาษาที่สองให้เข้ากัน มาจัดบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน หรือจัดการเรียนรู้ให้ครอบคลุมทั้งสองภาษา ให้เด็กฝึกประสบการณ์การฟังเสียง การฟังเรื่องราวต่างๆ และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เด็กสามารถพัฒนาใช้ในชีวิตประจำวันได้ และจัดโครงการอนุบาลสองภาษาเพื่อส่งเสริมให้มีคุณภาพมากขึ้นค่ะ การส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองนะคะ ก็จะเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ทั้งนี้เพราะเมื่อผู้ปกครองควรมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาย่อมจะช่วยขับเคลื่อนให้การบริหารจัดการศึกษาดำเนินไปตามความต้องการของผู้ปกครองและชุมชน ช่วยให้สถานศึกษาได้รับความยอมรับจากชุมชน การมีส่วนร่วมของผู้ปกครองรวมถึงการมีส่วนร่วมในการพัฒนาเด็ก เป็นการร่วมมือของผู้ปกครอง ชุมชน และโรงเรียนไปพร้อมกัน และร่วมมืออย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ การมีส่วนร่วมของผู้ปกครองนะคะก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งแก่โรงเรียน แก่ผู้ปกครอง และก็แก่ชุมชน และที่สำคัญนะคะก็คือตัวเด็กนั่นเอง ตามที่กุลยาตันติพลาชีวะได้กล่าวว่า การสร้างการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองกับโรงเรียนสามารถทำได้ 4 วิธีดังนี้ค่ะ 1 ก็คือ วิธีให้มีส่วนร่วมในการทำงาน 2 วิธีให้มีส่วนร่วมโดยเน้นกระบวนการ 3 วิธีการมีส่วนร่วมโดยเน้นพัฒนาการ 4 วิธีการมีส่วนร่วมแบบสมบูรณ์แบบค่ะ ทันการส่งเสริมความรู้ให้ผู้ปกครองเด็กปฐมวัยในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ การสนับสนุนมอบความรู้ให้ผู้ปกครอง โดยการทำโครงการให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการพัฒนาเด็กที่ถูกต้องและเหมาะสม จัดการศึกษาที่เปิดโอกาสให้ผู้ปกครองเข้ามามีบทบาทในการจัดการศึกษา การให้ความรู้ผู้ปกครองจึงมีความสำคัญที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้ดำเนินงาน เพื่อจัดรูปแบบในการให้ความรู้เพื่อเข้าถึงเป้าหมาย รูปแบบการให้ความรู้ผู้ปกครองสามารถกระทำได้ด้วยวิธีดังนี้นะคะ 1 ก็คือการให้ความรู้แบบทางการค่ะ เช่น การบรรยาย การอภิปราย การโต้วาที เป็นต้นค่ะ 2. การให้ความรู้แบบไม่เป็นทางการค่ะ เช่น การระดมสมอง การประชุมโต๊ะกลม การประชุมกลุ่มย่อยค่ะ หรือเราสามารถที่จะร่วมทำกิจกรรมระหว่างเด็กกับผู้ปกครองด้วยกันได้ค่ะ